ครับสวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้อาจารย์มีคลิป นะครับในเรื่องของการทบทวนเนื้อหานะครับในรายวิชาระบบขนถ่ายวัสดุนะครับซึ่งนักศึกษาทุกคนเนี่ยได้เรียนไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะ ทำเนื้อหาทบทวนเพื่อให้นักศึกษาสามารถจดจำเนื้อหาได้ง่ายขึ้นนะครับ เราไปดูในส่วนที่1นะครับสิ่งที่เราต้องทราบ นะครับแล้วก็เราต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของความหมายนะครับของระบบขนถ่ายวัสดุ นะครับจากนั้นในส่วนที่2ก็คือองค์ประกอบว่าระบบขนถ่ายวัสดุเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละองค์ประกอบเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไป apply นะครับกับกรณีศึกษาต่างๆรวมถึงในรายวิชาที่เกี่ยวข้องนะครับการทำงานจริงนะครับ โอเคเรามาเริ่มในหัวข้อที่1กันเลยในเรื่องของความหมายของระบบขนถ่ายวัสดุ นะครับ ความหมายของระบบขนถ่ายวัสดุนะครับอาจารย์ได้มีการรวบรวมความหมายจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนังสือนะครับวารสารนะครับเอกสารตีพิมพ์นะครับ เพื่อนำมาสรุปเป็นความหมายของระบบขนถ่ายวัสดุนะครับหรือว่า Material Handling System นะครับก็คือการจัดเตรียมสถานที่ทำงานให้มีตำแหน่งประจำของวัสดุแต่ละชนิดนะครับและก็การจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับเคลื่อนย้ายวัสดุเหล่านั้นเพื่อนำไปผ่านกระบวนการหรือกิจกรรมที่เพิ่มมูลค่า นะครับ ข้อที่1ก็คือเรื่องของความหมายฉะนั้นนักศึกษาต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะสิ่งที่อาจารย์ไฮไลท์ในสไลด์ว่า นี่คือประเด็นที่เราจะนำมาคิดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเตรียมสถานที่ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องคำนึงถึงตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า เราจะเตรียมสถานที่ยังไง นะครับเพื่อให้มีความพร้อมในการที่จะนำเรื่องของระบบขนถ่ายเข้ามาใช้ในพื้นที่นั้นๆนะครับ ตัวต่อมาในเรื่องขององค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบที่สำคัญจะมี อยู่ทั้งหมด4องค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็น1 motion การเคลื่อนที่นะครับ time เวลานะครับ quantity ในเรื่องของปริมาณแล้วก็ space เรื่องของเนื้อที่นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นรูปก็จะเห็นว่า ทุกส่วนนะครับ4ส่วนจะเกี่ยวข้องกับการขนถ่ายวัสดุทั้งหมดนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกันนะครับ ตัวแรกนะครับเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ ถือว่าเป็น องค์ประกอบที่สำคัญระดับที่1นะครับเนื่องจากว่าการเคลื่อนที่เนี่ยจะบ่งบอกเรื่องของตัวการเคลื่อนย้ายนะครับสินค้าไม่ว่าจะเป็นจากต้นทางนะครับหรือว่าจุดที่เราเอาสินค้า นะครับขนขึ้นขนลงนะครับไปยังจุดหมายที่เราเอาสินค้าลงหรือว่า จุดที่วางสินค้านั้นๆซึ่งการเคลื่อนที่นะครับมันก็จะมีในเรื่องของตัวประสิทธิภาพที่มันต่างกัน ฉะนั้นประเด็นนี้นะครับนักศึกษาจะเห็นว่าในรูปเนี่ยอาจารย์พยายามให้นักศึกษาได้มองเห็นในเรื่องของตัว กรณีการเคลื่อนย้ายสินค้าที่ใช้ระบบของอัตโนมัติแล้วก็ใช้คนนะครับจะเห็นว่า2เครื่องมือนี้นะครับค่อนข้างต่างกัน แต่ว่าจะเห็นในเรื่องของตัวสถานที่ว่าหากเราต้องการให้การเคลื่อนที่เป็นระบบอัตโนมัติเราก็ต้องมีการสร้างหรือติดตั้งอุปกรณ์ให้มีความพร้อมนะครับก็คือรูปด้านขวามือนั่นเองนะครับในส่วนรูปด้านซ้ายมือจะเห็นว่าในเรื่องของการเคลื่อนที่ด้วยรถโฟล์คลิฟต์นะครับ คนขับรถก็ต้องมีความชำนาญในเรื่องของการขับนะครับรวมถึงต้องทราบระยะทางที่จะเคลื่อนที่จากจุดต้นทางไปยังปลายทางนะครับแล้วก็ต้องทราบถึงเรื่องของภาระโหลดของการขนเนื่องจากว่า คนที่ต้องขับโฟล์คลิฟต์ต้องรู้ว่าน้ำหนักนะครับน้ำหนักโดยประมาณของสินค้าที่จะขนนั้น เป็นน้ำหนักที่อุปกรณ์ handling ของเราตัวนี้นะครับโฟล์คลิฟต์เนี่ยเราสามารถที่จะขนไปยังจุดหมายได้ นะครับฉะนั้น กระบวนการคิดแบบนี้นะครับมันก็จะ นำมาวิเคราะห์ผลในเรื่องของการเปรียบเทียบประสิทธิภาพว่า แบบไหนที่คุ้มกว่ากัน นะครับทีนี้ก็มาดูส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของเวลานะครับเรื่องของเวลาอาจารย์ยกตัวอย่างเคสของตัว SCG Logistics นะครับเนื่องจากว่า เป็นในเรื่องของการขนส่งวัสดุนะครับทุกคนน่าจะพอรู้ในเรื่องของบริษัท SCG อยู่แล้วนะครับฉะนั้นการขนส่งวัสดุแน่นอนแหละว่า เราก็ต้องมีจุด โรงงานหรือว่า warehouse นะครับเพื่อจะส่งสินค้าจากคลังหรือ warehouse ของเราเนี่ย นะครับไปยังลูกค้า นะครับฉะนั้นเวลา นับว่าเป็นตัวปัจจัยตัวอีกตัวหนึ่งระดับที่2ที่บ่งบอกถึงประสิทธิภาพ ว่าการเคลื่อนที่สูงหรือต่ำ นะครับ ฉะนั้นเวลาจะเป็นตัวบ่งบอกในเรื่องของผลลัพธ์ด้วยนะครับว่าถ้าหากเราสามารถที่จะกำหนดเวลาของแต่ละขบวนการไม่ว่าจะเป็นการทำงานการป้อนวัตถุดิบนะครับการนำชิ้นงานนะครับทุกอย่างย่อมมีความสัมพันธ์กัน นะครับจากนั้นเวลาก็จะเป็นตัวบอกในเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าเป็น feedback ย้อนกลับมายังโรงงาน นะครับจะเห็นว่าเวลาเนี่ย ค่อนข้างมีความสำคัญ นะครับใน วงการของ LOGISTICS พอสมควรเนื่องจากว่าเป็นตัวที่บ่งบอกว่ามันดีขึ้นหรือแย่ลง นะครับฉะนั้นในกรณีเรื่องของเวลาเนี่ยอาจารย์อยากให้นักศึกษาโฟกัสว่าหากเราต้องมีการนำเรื่องระบบขนถ่ายเข้ามาภายในโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าคลังสินค้านะครับในกรณีต่างๆเราต้อง พยายามคุมเรื่องของเวลาให้มีระยะเวลาที่ต่ำที่สุด นะครับมันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของการบริหารจัดการการขนสินค้าไปยังลูกค้าได้ ดีขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูในตัวที่3นะครับในเรื่องของ quantity หรือว่าปริมาณนะครับ พอเราพูดถึงปริมาณแน่นอนแหละว่ามันจะสัมพันธ์กับจุดที่เราจะต้องขนนะครับรวมถึงเรื่องของตัว ระบบขนถ่ายที่เราจะต้องขนว่า พอมีเรื่องของภาระโหลดหรือว่าน้ำหนักนะครับหรือว่าปริมาณที่มากขึ้น การที่เราสามารถที่จะ ระบุพิกัดนะครับหรือว่าจุดในการเชื่อมโยงระหว่างจุดที่เรานำสินค้า ออกจากคลังสินค้าแล้วส่งไปยังลูกค้าถ้าเราสามารถที่จะกำหนดระยะทางน้ำหนักนะครับ มันก็ทำให้เราสามารถคำนวณต้นทุนได้ ซึ่งมันจะทำให้องค์กรของเรานั้นสามารถประหยัดค่าใช้จ่าย รวมถึงการเรื่องของการเลือกเครื่องมือหรือว่า material handling ในการเคลื่อนย้ายหรือขนส่ง นะครับมันก็จะเหมาะสมมากขึ้นมันก็จะทำให้ระบบมันลื่นไหลนะครับรวมถึงต้นทุนนะครับมันก็จะต่ำตามที่เรา เขาเรียกว่าวางแผนไว้นะครับ ในส่วนสุดท้ายของเนื้อหาวันนี้ก็คือในส่วนที่4นะครับก็คือเรื่องของเนื้อที่นะครับแน่นอนแหละว่าอาจารย์จะโฟกัสเสมอว่า เนื้อที่ควรจะมาก่อนนะครับแต่ว่าเนื้อที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราจะมีการเคลื่อนที่เนี่ย จำเป็นขนาดไหนนะครับเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่า area ที่ใช้ในการวางแผนนะครับหากเรามี area ที่จำกัดหรือว่าเราสามารถดีไซน์ area ได้เนี่ยเราก็สามารถเอาทั้ง4องค์ประกอบเนี่ยมาพิจารณาก่อนได้นะครับแต่หากว่า area มันโดน fix ในเรื่องของพื้นที่คลังเดิม เราก็ต้องนำ area เนี่ยขึ้นไปอันดับหนึ่งนะครับแต่ในที่นี้อาจารย์อธิบายในแง่ของการที่บอกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ management ได้ทั้งหมด4องค์ประกอบ ฉะนั้นเวลาที่เราจะ คำนวณเรื่องของ material handling เราก็ต้องเอา4ข้อนี้ มาพิจารณาร่วมกันนะครับ พอเราพิจารณาร่วมกันตั้งแต่แรกมันจะทำให้เรื่องของกระบวนการขนถ่ายวัสดุเนี่ย มันมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายวัสดุหรือว่าการพักวัสดุ นะครับไว้ในพื้นที่ของเรา นะครับ ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หวังว่าเนื้อหาที่อาจารย์สรุปให้ ฟังณวันนี้นักศึกษาจะสามารถเข้าใจในเรื่องของ ความหมายและก็องค์ประกอบของ material handling ได้ชัดเจนมากขึ้น นะครับ และก็ในลำดับ ในคลิปวิดีโอถัดไป นะครับอาจารย์จะมีเนื้อหาอะไรมาเพิ่มเติมนั้นก็ขอให้นักศึกษาติดตาม นะครับทางช่องทางที่อาจารย์ได้แชร์ไว้เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มเติมในลำดับต่อไปครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ